สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม GAMER Station สถานีของคนรักเกม วันนี้เราจะมาจัดอันดับ หก เกมน่าเล่นประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า จะไม่นับเกมดังๆที่ใครๆก็รู้จัก เช่น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire ใน list นี้นะครับ จะมีเกมอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ท่านผู้เจริญ อันดับที่ หก โยกังยุทธภพเลือดใหม่ เกมมือถือลิขสิทธิ์แท้ของการ์ตูนเกาหลี ที่จะพาคุณย้อนวัยกลับสู่โลกแห่งการต่อสู้อันคลาสสิก เปรียบดังสมัยร้านเกมตอนประถม ตัวเกมยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วนสำหรับใครที่อยากระลึกความหลังสมัยร้านเกมหลังโรงเรียน ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ท่านผู้เจริญ ห้า โปเกมอน ที ซี จี Pocket เป็นเกมที่จะให้เราสะสมการ์ด เทรดการ์ด และต่อสู้กับเพื่อนๆได้ทุกเวลา ไม่ต้องมานั่งสะสมการ์ด เปิดแพ็คราคาแพงในโลกแห่งความจริงอีกต่อไป เล่นได้ทุกที่ เอฟเฟกต์ตระการตา ตื่นตา ตื่นใจ สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมการ์ด เกมเกมนี้ถูกใจท่านอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้เจริญ อันดับที่สี่ Zenless Zero ไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะครับ กับค่ายนี้ HoYoverse ค่ายนี้รับประกันคุณภาพครับ สำหรับเกมนี้เป็นเกม Action อาร์ พี จี ที่จะพาผู้เล่นเข้าสู่โลกที่ล่มสลายจากภัยพิบัติฮอลโล เราจะได้รับบทบาทเป็นพ็อกซี่นำทีมนักผจญภัยสำรวจดินแดนอันตราย ต่อสู้กับศัตรูมากมายด้วยเอฟเฟกต์ตระการตาไม่แพ้ภาพใน พี ซี สำหรับใครที่สเปคมือถือแรงกำลังหาเกมเอฟเฟกต์สวยๆเวอร์วังอลังการ ผมแนะนำเกมนี้จริงๆครับ ท่านผู้เจริญ อันดับที่สาม แอล โอ แอล Wild Rift เกมมือถือที่สุดแสนจะโด่งดังจากเวอร์ชันใน พี ซี วันนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้วครับ ในเวอร์ชันมือถือ จากกระแสที่ดิ่งลงอย่างหนักช่วงเปิดตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอ่าเซิร์ฟเวอร์หาห้องช้า ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยได้มีการอัปเดต patch แก้ไขไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาห้องก็เร็วแล้วผมไปลองมาแล้ว ถึงจะบอกว่าเป็นเวอร์ชันมือถือ แต่เอฟเฟกต์เนี่ยรับรองว่าสวยไม่แพ้ใน พี ซี อย่างแน่นอนครับ ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจโหลดเกมนี้มาเล่นอีกสักครั้งนะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้เจริญ อันดับที่สอง Wuthering Waves เกมมือถือเอฟเฟกต์สวย ภาพสไตล์อนิเมะ งานภาพสวยสะดุดตา ใกล้เคียงเกมสุดจะโด่งดังอย่าง Genshin Impact ตัวเกมเป็นเกม Open World Action อาร์ พี จี ผจญภัยในโลกอันแสนจะกว้างใหญ่ เนื้อเรื่องที่แสนจะเข้มข้น สำหรับใครที่เบื่อ Genshin Impact แล้ว มีมือถือสเปคที่แรง ผมแนะนำครับ เกมเกมนี้มีติดเครื่องไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ท่านผู้เจริญ และอันดับที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับเกมนี้ Infinity Nikki ไม่พูดถึงความร้อนแรงของเกมนี้ไม่ได้จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียล สื่อไหนๆช่อง YouTube ไหนๆก็ต้องมีแน่นอนเกมนี้ การันตีคุณภาพด้วยงานภาพจาก Unreal Engine ห้า เกมที่จะพาผู้เล่นเข้าสู่โลก Open World สุดแสนจะอบอุ่น เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ โดดเด่นด้วยระบบแต่งตัวไขปริศนา และการผจญภัยแบบมัลติแพลตฟอร์ม ใครที่สายแต่งตัวห้ามพลาดกันเลยนะครับ ท่านผู้เจริญ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ หก เกมน่าเล่นประจำเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ ปีนี้ปีใหม่แล้วรับรองว่าจะมีเกมใหม่ๆเนี่ยออกมาให้ท่านตื่นตาตื่นใจกันอีกมากมายแน่นอนครับ ท่านผู้เจริญ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือถือทั้ง พี ซี ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากผม GAMER Station สถานีของคนรักเกม ลาไปก่อนครับ ท่านผู้เจริญ